มาถึงบทนี้แล้ว บทที่ 8 ทศนิยม ที่ 8 อาจจะน่าเบื่อนิดนึง เดี๋ยว ผมจะ อะไรที่ไม่น่าสนใจหรือว่าอะไรก็จะได้ ไม่น่าเบื่อเกินไป ทศนิยมหมายถึงนะครับ การเขียนตัวเลขประเภทเศษส่วน เป็น 10 หรือว่า 10 ยกกำลังต่างๆ ตามรูปของเศษส่วนครับ โดยใช้เครื่องหมายจุด เป็นเครื่องหมายนั่นเอง แล้วก็การทศนิยมก็จะเป็นเลข ที่อยู่หน้าทศนิยม ก็จะเป็น จำนวนเต็ม ถ้าหลังก็จะเป็น เลข ที่จำนวนทั่วไป ส่วนตัวเลขหลังทศนิยมเป็นเลข ของเศษส่วน เรียกว่าเลขเศษส่วนครับ ก็อ่านอย่างเช่นก็ 635.1489 ก็ถ้าอ่านเป็นจำนวนเต็มก็จะเขียน อันนี้เป็นพื้นฐานเล็กๆน้อยๆนะ ต่อไปการกระจายทศนิยมก็คือ
แบบแยกเป็น 400 อันหนึ่ง 50 อันหนึ่งมาบวกกัน บวก 7 อีกทีหนึ่ง ก็บวก 0.3 ก็คือ จุดก็ต้องนำหน้าด้วย 0 ซึ่งบอกตำแหน่งได้ว่าไม่เต็มจำนวน ก็ 0.05 ก็รวมกันเป็น 457.35 นั่นเอง การเรียกตำแหน่งก็ถ้ามีกี่ตัวก็ เรียกว่าทศนิยม 1 ตำแหน่ง ทศนิยม 2 ตำแหน่ง ทศนิยม 1 ตำแหน่งก็จะลงแบบ 0 จุดอะไรไปเลยปุ๊บปุ๊บ 2 ตำแหน่งก็จะละเอียดนิดนึง และการปัด เศษทศนิยมก็มีหลัก ถ้า 5 ก็ปัดขึ้น ถ้า 5 ขึ้นมาก็ปัดขึ้น 5 มีการปัด ถ้าทศนิยมหน้าเลข 5 อย่างเช่น 56 นะครับ 56.3 5.3 46 4.65 เท่ากับ 4.6 ก็จะ ปัด ลงมาปัดขึ้น ต่อไปครับต่อไป ทศนิยมและเศษส่วนก็เขียน อย่างตัวอย่าง 2.5 เป็นเศษส่วนวิธีทำก็คือ 2.5 เท่ากับ 2 กับ 5 ใน 10 ดังนั้นการเขียนก็คือว่า เป็น 10 หรือ 100 หรือ 10 ยกกำลังอะไร สามารถเปลี่ยนทศนิยมได้เลย เช่น 75 ส่วน 100 ก็จะเท่ากับ 0.75 อันนี้จำไม่นำไปใช้ได้ครับ อาจารย์ถามได้ตอบได้
เศษส่วนที่ไม่มีส่วนเป็น10หรือ100หรือ10ยกกำลังให้เปลี่ยน เศษส่วนที่มีส่วนเป็น10หรือ100เป็นยกกำลังก่อนนะครับ จบแล้วครับ